เจริญพรและสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาพักใจ ท่านผู้ฟังครับ ในบรรดาบทสวดมนต์นับพันบทในพระพุทธศาสนา หากถามว่าบทไหนที่มีอานุภาพในเรื่องการปัดเป่าโรคภัย ไล่สิ่งอัปมงคล และพลิกฟื้นชีวิตที่ตกต่ำให้กลับมาสว่างไสวได้ชะงัดที่สุด ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตจนถึงสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ต่างชี้ไปที่บทเดียวกันครับ นั่นคือบทรัตนสูตร หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือเคยสวดตามหนังสือสวดมนต์ แต่ท่านทราบไหมครับว่า เบื้องหลังตัวอักษรภาษาบาลีที่เราท่องกันนั้น มีตำนานเรื่องจริงซ่อนอยู่ มันคือบทสวดที่เคยใช้กู้เมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากศพและภูตผีปีศาจให้กลับมาเป็นเมืองทองได้ในชั่วข้ามคืน วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปฟังต้นกำเนิดของรัตนสูตร และไขความลับว่าทำไมบทนี้สวดแล้วชีวิตถึงดีขึ้น ถ้าพร้อมแล้วปรับใจให้สบายแล้วมาฟังเรื่องราวนี้ไปพร้อมกันครับ เรื่องราวนี้ถูกบันทึกไว้ในอรรถกถาธรรมบทครับ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองเวสาลี หรือไผ่สาลี เมืองนี้เคยเจริญรุ่งเรืองมาก ผู้คนมั่งคั่ง อาหารอุดมสมบูรณ์ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ เกิดภัยพิบัติขึ้นสามอย่างพร้อมกัน ที่เราเรียกว่าทุพพิกภัย ภัยที่หนึ่งคือ ความอดอยาก ฝนแล้งติดต่อกันหลายปี ข้าวกล้าตายเกลี้ยง ผู้คนเริ่มขาดอาหาร ภัยที่สองคือ โรคระบาด เมื่อคนอดอยากตายกันเกลื่อนเมือง ซากศพถูกทิ้งไว้ไม่มีคนจัดการ ส่งกลิ่นเหม็นเน่า เชื้อโรคก็แพร่กระจาย คนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ภัยที่สามคือ อมนุษย์ หรือภูตผีปีศาจ เมื่อมีกลิ่นซากศพและคนขวัญเสีย พวกภูตผีปีศาจที่มองไม่เห็นก็พากันเข้ามาสิงสู่ เข้ามาหากินในเมือง ทำให้ชาวบ้านหวาดผวา ตกกลางคืนจะได้ยินเสียงโหยหวน ขวัญผวากันทั้งเมือง ตอนนั้นเจ้าเมืองเวสาลีจนปัญญาแล้วครับ ทำพิธีบวงสรวงเทพเจ้ายังไงก็ไม่หาย สุดท้ายนึกขึ้นได้ว่ามีมหาบุรุษผู้หนึ่งที่โลกยกย่องว่าประเสริฐที่สุด นั่นคือพระพุทธเจ้า เจ้าเมืองจึงส่งทูตไปกราบนิมนต์พระพุทธองค์ ซึ่งตอนนั้นประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ให้มาโปรดชาวเมืองเวสาลี วินาทีที่พระพุทธเจ้าก้าวเท้าเหยียบแผ่นดินเมืองเวสาลี ปาฏิหาริย์แรกก็เกิดขึ้นครับ เกิดฝนตกหนัก หรือที่เรียกว่าฝนโบกขระผัน ชะล้างซากศพและสิ่งสกปรกทั้งหลายลงสู่แม่น้ำคงคาจนหมดสิ้น แผ่นดินเริ่มสะอาดขึ้น จากนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สวดมนต์เองนะครับ แต่ท่านเรียกพระอานนท์พุทธอุปถากเข้ามา แล้วสอนบทสวดมนต์บทหนึ่ง นั่นคือบทรัตนสูตร สูตรว่าด้วยแก้วสามประการ ท่านให้พระอานนท์ถือบาตรน้ำมนต์เดินไปรอบกำแพงเมืองเวสาลี พร้อมกับเหล่าพระภิกษุสงฆ์ เดินไปสวดบทรัตนสูตรไป และพรมน้ำมนต์ไปทั่วพระนคร เชื่อไหมครับว่า ทันทีที่เสียงสวดดังขึ้น และหยดน้ำมนต์กระทุดพื้นดิน พวกอมนุษย์ ภูตผีปีศาจที่สิงอยู่ตามซอกตึก ตามบ้านเรือน ต่างพากันกรีดร้องและหนีตายออกจากกำแพงเมืองจนหมดสิ้น โรคระบาดหยุดทันที ชาวบ้านที่นอนป่วยก็ลุกขึ้นมามีกำลังวังชา เมืองเวสาลีที่เคยเป็นเมืองแห่งความตาย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งภายในชั่วข้ามคืน นี่คืออานุภาพครั้งแรกของบทรัตนสูตรครับ ท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า แค่สวดมนต์ทำไมไล่โรคไล่ผีได้ ในทางธรรมะมีคำอธิบายที่น่าสนใจมากครับ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร หรือสมเด็จพระสังฆราชองค์กร ท่านเคยตรัสสอนไว้ว่า รัตนสูตรไม่ใช่การสวดอ้อนวอนขอพร แต่เป็นการสวดกล่าวสัจจวาจา คำว่าสัจจวาจาคือการอ้างความจริงครับ ถ้าเราไปดูคำแปลของรัตนสูตร เราจะเห็นว่าเนื้อหาทั้งหมดคือการบรรยายคุณงามความดีของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เช่นท่อนที่ว่า ยังกินจิวิตตัง อิทะวาหุรังวา แปลว่า ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่น ทรัพย์ที่จะประเสริฐเสมอด้วยพระตถาคตเจ้านั้นไม่มีเลย แล้วลงท้ายด้วยประโยคเด็ดว่า เอเตนะสัจจวัชเยนะ โสทิเตโหตุสัพพทา แปลว่า ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านสัพพเมื่อ ท่านเห็นกลไกไหมครับ มันคือการเอาความจริงสูงสุดของจักรวาลมาเป็นพยาน เหมือนเราประกาศก้องต่อหน้าเทวดาและภูตผีปีศาจว่า พระรัตนตรัยนั้นประเสริฐที่สุดจริงไหม ซึ่งไม่มีใครเถียงได้ เพราะมันคือความจริง ด้วยแรงแห่งสัจจะนี้แหละครับทำให้เทวดาทั้งหลายต้องลงมาอนุโมทนาและปกป้องคุ้มครอง ส่วนภูตผีปีศาจที่เป็นฝ่ายมืด ทนรัศมีแห่งความจริงนี้ไม่ได้ ก็ต้องถอยหนีไป ดังนั้นเวลาเราสวดรัตนสูตร เราไม่ได้กำลังท่องคาถาอาคม แต่เรากำลังฟอกใจตัวเองด้วยความศรัทธา และดึงพลังงานบวกที่บริสุทธิ์ที่สุดมาเป็นเกราะคุ้มกันตัวครับ แล้วในยุคปัจจุบันล่ะ เราจะใช้รัตนสูตรช่วยเราได้ยังไง ย้อนกลับไปช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆนะครับ ท่านจำได้ไหมครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช ท่านได้ประทานพระดำริให้วัดทั่วราชอาณาจักร สวดบทรัตนสูตรทุกวัน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งนี่เป็นธรรมเนียมที่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่สองเลยครับ ตอนเกิดโรคหาระบาดก็มีการสวดบทนี้เหมือนกัน สำหรับเราเราท่านท่านหากช่วงไหนท่านรู้สึกว่า ดวงตกทำอะไรก็ติดขัดเหมือนมีอุปสรรคที่มองไม่เห็น เจ็บป่วยออดออดแอดแอดรักษาแผนปัจจุบันแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นทางใจ นอนไม่หลับ ฝันร้าย รู้สึกบ้านร้อน อยู่แล้วไม่มีความสุข ต้องไปค้างอ้างแรมในที่ที่ไม่คุ้นเคย กลัวเจ้าที่เจ้าทาง ผมแนะนำให้ท่านสวดบทรัตนสูตรครับ เคล็ดลับง่ายๆ จากครูบาอาจารย์คือ ให้ท่านเตรียมน้ำสะอาดหนึ่งแก้วหรือหนึ่งขวด วางไว้หน้าพระพุทธรูป ก่อนนอน กราบพระแล้วเริ่มสวดบทรัตนสูตร จะเปิด YouTube แล้วสวดตาม หรือฟังเฉยๆก็ได้ครับ ให้ใจสงบ
เมื่อสวดจบ ให้นำน้ำนั้นมาดื่มนิดหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนที่เหลือเอาไปพรมรอบๆบ้าน หรือพรมหัวนอน โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี โรคภัยไข้เจ็บให้มาลายหายสูญ และขอให้เทวดาคุ้มครอง มีเรื่องเล่าจากทางบ้านหลายท่านที่คอมเมนต์มาในช่องบอกว่า พอลองสวดติดต่อกันเจ็ดวัน จากที่เคยนอนผวาก็หลับสนิท บรรยากาศในบ้านที่เคยตึงเครียด ทะเลาะกันบ่อยๆ ก็เริ่มเย็นลง บางคนบอกว่าเหมือนมีเกราะแก้วมาคลุมตัว ไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย สุดท้ายนี้ครับ บทสวดมนต์จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ก็ต่อเมื่อคนสวดมีศีลและมีสติ รัตนสูตรช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายภายนอกได้ แต่สิ่งชั่วร้ายภายในใจ ความโลภ ความโกรธ ความหลง เราต้องใช้การปฏิบัติธรรมปัดเป่าเองนะครับ คืนนี้ก่อนนอนลองเปิดบทรัตนสูตรฟัง หรือลองสวดสักจบ น้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นแสงสว่างของโลก แล้วท่านจะพบว่าความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กำแพงบ้าน แต่อยู่ที่ใจที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งครับ ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัย มีโชคมีชัย ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ยังกินจิรัตนังโลเก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ศาลาพักใจขอลาไปก่อน สวัสดีครับ